Beauty Expert.
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับคุณหมอต่อนะคะแล้วก็จะให้คุณผู้ชมนั้นได้พูดคุยกันด้วยแต่ว่า
ค่ะ
เมื่อตอนช่วงแรกที่เราได้พูดคุยกันเนี่ยหลายๆคนอาจจะยังมองไม่เห็นภาพนะฮะเดี๋ยวเราจะมีภาพมาให้ดูกันเลยชัดเจนเลยนะฮะว่าวิธีการเป็นอย่างไร
อืม ค่ะ อืม
ทำแล้วแบบว่าได้ผลขนาดไหนใช่ไหมคุณหมอ
ค่ะเดี๋ยวจะ
ครับ
เราจะมีภาพ
มีภาพของผู้ที่
ครับ
ของอะไรบ้าง
ทำ
ครับฮะ
เทคนิคอันนี้มาให้ชมนะคะ
ฮะ ฮะเดี๋ยวขอดู
อ่ะ
อ่า
เดี๋ยวผมอยากจะอธิบายดูภาพนะฮะ
ฮะ
เห็นไหมเวลาทำก่อนทำเนี่ยโหนกแก้มกับไอ้ด้านข้างค่อนข้างจะใหญ่
ค่ะ
แล้วดู
เราเคลื่อนลงมาข้างล่าง
อ่ะ ดูไอ้ตรงเขาเรียกร่องน้ำหมากอะเห็นไหมฮะ
ฮ่าฮ่า
ค่ะตรงข้าง
ร่องน้ำหมากมันจะ
ฮ่ามุมปากอะนะ
ค่ะ
ชัดแล้วก็ไอ้แก้มเนี่ยมันจะค่อยๆเห็น
หมอนะ
อืม
คอไหมฮะคอจะใหญ่ๆ
อืม ค่ะค่ะ
นะครับ
อืม
ตรงเนี้ยพอเราทำแล้ว มันรูปหน้าก็จะเปลี่ยนนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าก็ต้องใช้เวลานิดนึงในการเข้าที่นะครับเห็นไหม
อืม
อืม
ใต้คางมันจะมีเหมือนกับเหงียงอะนะฮะคอมันก็
ฮ่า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 
ค่ะ
จะดีขึ้นนะครับ
อืม
รูปหน้าก็จะกลับคืนมาก็ถ
อืม ดูลดอายุแบบว่า
อยกลับไป
มากเลยค่ะ
นะฮะ 10 ถึง 15 ปีบวกลบแล้วแต่
อันนี้ดูชัดเจนคือบริเวณ
เออ ค่ะ
กรามอะนะฮะก็คือขอบหน้าเนี่ยนะฮะพอ
ครับ
อันก่อนทำเนี่ยจะเห็นว่ามันห้อยลงมานะคุณหมอ
มันหย่อน
ครับ
ใช่ไหม
แบบว่า
ครับ
มากเลยค่ะ
พอทำเสร็จแล้ว มันกระชับพอเวลารูปหน้าเนี่ย contour มันกระชับเนี่ยนะมันดูสาวขึ้น
ครับผม
ค่ะ
มัน
นี
แล้วเห็น่ไหม ดูสองคนเนี่ยดูความมีอายุนี่จะแตกต่างกัน
ใช
อื่
นะครับ
ม
แล้วดูคอเห็นไหมคอรูปก่อนทำมันจะดูสั้นๆนะ
ฮะ
ค่ะ
พอหลังทำแล้วถ้าเราแต่ง
นี่มันยาวขึ้นนะ
ดู
คอให้เรียบร้อยนะครับ
อืม
แต่งตรงไขมันใต้คางใต้คอแล้วก็เนื้อให้มันหายย่นไปบ้างนะครับมันก็จะระหงขึ้นมาหน้ามันก็จะดู
ดูยาวขึ้นเลย
แบบสง่างามขึ้น
ฮะ
ค่ะ
คุณหมอคะ
มี ครับผม
ระยะเวลาก่อน พอหลังเนี่ยใช้เวลานานขนาดไหนฮะถึงได้กลับมาเข้าที่ได้ขนาด
คือปกตินี่มันจะไปถึง6 เดือนนะฮะมันจะดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ค่ะ
แต่หลังทำทันทีก็เห็นเลยว่าดีขึ้น
อืม
ฮะ
นะครับ
คือมันจะต้องค่อยๆดีขึ้นแต่ทำแค่ครั้งเดียวแต่ว่ามันจะค่อยๆปรับ
เอาครั้งเดียว ครับผม
ภายใน6เดือนเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าน่าจะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้เลย
ครับผม ครับฮะ
อืม
อืมค่ะ
เพราะเราไปหนึ่งเราเอาไขมันออกทันทีอันนั้นรูปหน้าก็จะเรียวทันทีอีกอันหนึ่งที่เราส่งไอ้คลื่นเข้าไปส่งสัญญาณให้มันเกิดไอ้เหมือนกับสัญญาณว่าร่างกายมีอันตรายแล้วล่ะ
ค่ะ เหมือนไฟไหม้น้ำร้อนลวก
เขาต้องมีขบวนการต่างๆที่จะมาสร้างผิวหนังสร้างเนื้อเยื่อ
อืม
ทำ ดูแลซ่อมแซมที่มันเกิดอันตราย
คือค่ะ
มันก็ใช้เวลาขึ้นไปเรื่อยๆใช่
คืออันเนี้ยมันจะต้องใช้เวลาแต่ไขมันเนี่ยมันออกทันทีเลย
ออกทันทีนะครับ
ค่ะนะคะก็ถือว่าทำออกมาแล้วเด็กลงมากเลย
ครับก็เด็กลงพอสมควรนะครับ
ค่ะ <laughs> น่าจะแบบว่าสาวๆคงอยากทำกันแล้วนะคะเพราะฉะนั้น
ครับผม
มีรายเดียวเหรอฮะ
โทรศัพท์มาได้นะคะที่ 025541874-5 นะคะ มีคำถามอะไรถามคุณหมอมนัสได้โดยตรงเลยค่ะนะคะ
ครับ
มีอีกไหมคะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแล้วใช่ไหมจริงๆตอนนี้ตอนที่เรารอสายเนี่ยก็เหมาะก็ดูภาพกันไปได้นะฮะ
ค่ะ
ได้เลย
ถ้าจะว่ากัน
อืม
อ๋อ
แล้วเนี่ย
ค่ะ
อะไรนะ เหรอ
<laughs> อ่ะลองดูไหมฮะ
เอาลองดูก็ได้ลองดูได้
นะคะลองดูอีกคนหนึ่งนะฮะ ดูน่าสนใจมากๆเลยทีเดียว
ค่ะ อืม
หลายๆคนมีกังวลนะคุณหมอเนาะเพราะเวลามันมาพอกพูนแถวๆเนี่ย
ครับ ครับผม
ค่ะ
ทุกคนก็
แค่คิดยังไม่อยากมีเลยค่ะพี่มา
แต่ไม่ได้อายุมันเนี้ยมากขึ้นมันต้อง
ครับผม
ค่ะ
มี
มันเป็นเรื่องธรรมชาติ
มันทำให้ คือทำให้มีความมั่นใจเพราะว่าเดี๋ยวนี้แบบนี้จะบวชลูกบ้างจะ ไปงานแต่งงานลูกอย่างเงี้ย
ค่ะ
หรือว่างานเปิดร้านงานอะไรที่มีแขกมาเยอะแยะ
จริงๆเราไม่ต้องมีงานก็ได้ค่ะคุณหมอแค่ปกติเราคงอยากมีหน้าที่ดีขึ้นแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ก็คงอยากสวยอยู่ตลอดเวลา
อ่ะมาเลย
ส่วนใหญ่ก็จะ ผมพบว่าส่วนใหญ่ก็แขกว่าเวลามีงานสำคัญอะไรมีแขกมาเยอะแยะอย่างเงี้ย
ค่ะ อยากจะให้
ฮะ
จะโชว์
ดูดีเป็นพิเศษ
ให้รู้สึกวันนั้นถ้ามีใครมาทักก็คงจะปลื้มว่าดู
ค่ะ อืม
หน้าตาดีดูไม่แก่
ค่ะ ค่ะ
ดูมีราศีมีสง่าอะไรอย่างเงี้ยคือทำแล้วจะดูสง่างามขึ้นพอ
ใช่ค่ะ
ฮะ
สมควรเลย
อืม
ครับผม
อืม
นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นเทคนิคที่นี่
อัน
อีก
ก็
นี้
ท่าน
ดูนะฮะก็จะมี